แม่พี่น้องถึงโมเนี่ยที่เอามาแหวกพระธาตุนี่นะเขาถวายพร้อมเดียวกันจุดเดียวกำเดียวจบไปเลยนะหลังจากน้ำประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุปถัมภ์วรการเจ้าคณะอำเภอแม่จันเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำบุญกันนะคะ ทำบุญที่วัด บ้านป่ายางค่ะ ตำบลศรีคำอำเภอแม่จันวันนี้มีการฉลองพระธาตุนะคะ ส่งน้ำพระธาตุนี่ค่ะ
ก็จะนำพระสงฆ์เนาะ
พระธาตุพุทธยันต
จะนำเขาจะ
ี
เวียนเทียนก็ถ้าบอกเวียนเทียนแล้วก็จะทำพิธีส่งน้ำพระธาตุพุทธชยันตีสีป่ายางเลยนะ
ศรีป่ายาง นี่มี
เนี่ยผมพี่น้องเนาะ
ช่างฟ้อน
หลังจากนั้นพ่อแม่พี่น้องก็จะ
แต่งตัวสวยงามค่ะ
ทำพิธีส่งน้ำวัดเนาะ
ชุดสีม่วงเชียงรายค่ะสีประจำของจังหวัดเชียงรายนะคะสีม่วงค่ะ
ทำพิธีส่งน้ำ แล้วพ่อแม่พี่น้องก็จะ ท่านใดที่มีจิตเจตนาที่จะทอดพระป่าเนาะ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากค่ะคุณแม่สลักจิต
จะทำพิธีส่งน้ำ
ท่านมาเป็น
จะปูจาเนาะเป็นปัจจัย
แขก ในงานค่ะ
ก็ได้นะพ่อแม่พี่น้องก็ได้เลย เปิ้นจะมีอันนี้โดยพ่อแม่พี่น้องนะเนี่ยเปิ้นว่าพระป่าลอยฟ้านี่นะ
พระธาตุ วันนี้ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะคะ
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องจะเอาคนเดียวเป็นเจ้าภาพคนเดียวก็ได้100
ค่ะ
บาท20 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 บาทเนาะ
นี่ค่ะ
จะเป็นเจ้าภาพหลายคนก็ได้เนอะเนี่ยจะบริจาคเขา
เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ
เอาทั้งหมด เนาะ เนี่ยตามมูลค่า
ฮะ
200นะกี่ร้อยก็แล้วแต่
มีโรงทานเยอะแยะเลยค่ะวันนี้
คือท่านได้อัน
มีโรงทานเจ้าอันนี้อย่างนี้
ได้จัดขึ้นไปเนาะเอาได้จัดไปป้องกับน้ำเนาะน้ำ
อันนี้ขนมจ๊อก
ขมิ้นส้มปล่อยเนาะน้ำขมิ้นส้มปล่อยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลย
ขนมจ๊อกศรัทธาบ้านปะยางนะเจ้า
ถ้ามาจองไว้นะถ้ามาจองไว้ได้บัตรตันนะถ้ามาจองไว้ก่อนเนี่ยนี่พระป่าลอยฟ้านะ
มีหลายอันค่ะมันมายังไม่ครบค่ะ
จะเอา 100 บาท200 บาทที่หมดคณะกรรมการเตรียมไว้ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเพื่อความสะดวกสบาย
อันนี้ เป็นเครื่องดื่มเจ้า นี่นะอันนี้เป็นซุ้มเครื่องดื่มเนาะ
เขาจะได้เอาปัจจัยเนี่ยเอาไปประเคนพระธาตุพุทธชยันตีสีป่ายางนี่นะ
โรงทาน เครื่องดื่ม
นี่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยคณะกรรมการเปิดเตรียมไว้นี่นะ200 บาทนี้คณะกรรมการก็ต้องจดไว้
อันนี้อย่างนี้ ของหวานขนมหวานโอ้น่ากินน่ากินน่ากินเนี่ยนี่ซูมซูมซูม
จดรายชื่อไว้หากคนทำมาเอาขึ้นตั้งขึ้นไปประเคนพระ
โอ้ เดี๋ยวมาจัดเดี๋ยวมาจัด
พร้อมกับน้ำส้มปล่อยเนาะพร้อมกับน้ำส้มปล่อย
อันนี้ขนมหวานเจ้า อันนี้เป็นซุ้มอย่างนี้กาแฟ ซุ้มเครื่องดื่ม
ครับเดือน6เป็นวันนี้ดอยพระธาตุเจ้าดอยตุงเนาะ วันนี้พระธาตุเจ้าดอยตุง
นี่ให้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ครับนี้ครับเป็นรายชื่อของบรรดาเจ้าภาพที่เปิดได้ช่วยกันสร้างช่วยกันเป็นเจ้าภาพสร้าง
นี่ให้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอ้ยอันนี้
กุฏิทรงไทยล้านนาสองจ้างครึ่งไม้ครึ่งเป็น
เต้าหวย ของที่ไหนนี่
ครึ่งไม้ครึ่งเป็นเป็นไม้สักที่ได้
ของที่ไหนเนี่ย อ๋อบ้านปะยางอ๋อ
ทำมาจาก สวนของบ้านมันเฮาเนี่ยเป็นไม้สักถึงหมดถ้าไม่อันอื่นเบาเนาะ
อันนี้บอโอ้เต้าหวยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาจัดเดี๋ยวมาจัด
เป็นไม้สักมีเจ้าภาพร่วมกันนะครับมีประโยชน์ชูเกียรติแม่โยมบุญเพียงที่เมืองบริจาค 10,000 บาทก็ร่วมในวันแก้ววันนี้ 10,000 บาทพ่ออาจารย์บุญทันทิกาโลโก
อันนี้เป็นข้าวต้มขนม ข้าวต้มขนม ขนมข้าวต้มโบราณข้าวต้มหัวงอก แล้วก็มีของหวานตัวลอดช่องลอดช่องสิงคโปร์
ท่านพระคุณเจ้าอยู่วัดพระธาตุเจ้าโดยจุง 10,000 บาทเจ้าภาพงานศพก็น้อย ขันแก้ววรัญจา 4,500 บาทแม่หลวงจันทิพย์แม่พ่อหลวงจันทิพย์แม่บัวหลักที่เมืองบ้าน
อันนี้คืออะไรคะห่ออะไรคะเนี่ย
พัฒนาเมตตา 2,000 บาท
ผัดไทยเหรอ
พ่อแก้วแม่รักวงโช
อ๋อผัดไทย
1,000 บาทพ่อถาแม่สมทรงพระปิยะ
ผัดไทย
1,000 บาทแม่สมสุขดวงใจอินตา
เจ้าประจำผัดไทย
1,000 บาทสจเสน่ห์ปัญญาดีสนับสนุนชายสมรสพุทธรถบรรทุกและสนับสนุนไปกุฏิของท่านพระคุณเจ้าที่นั่น
โอ้นี่กระทะอยู่เพะ อุ่น ทำสดๆให้ดูเลย สักกำก่อนนอเขาก็มาจิม
ก็จะปรับพื้นที่นะและขุดหลุมขุดบ่อองค์ก่อทรายก็ดีอย่างนี้งดงาม
ไม่ค่ะกำลังกินข้าวอิ่มค่ะ
คิดถึงมูลค่าประมาณ 30,000 บาทโอ้โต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 
สวยค่ะสวย
30,000 บาทสจเสน่ห์ปัญญาดีนะ
แต่อันนี้นะพออันเดียวเนอะเดี๋ยวเนอะ
พ่อดวงคำแม่เพียงทองใหม่สุมตุ้ยคนไปเนี่ยนะคนว่ามันดีพอดีนะพอดีวัด
เรียบร้อยค่ะ
ศรีบุญเรืองอำเภอเมืองเนี่ยติดภารกิจ
ยังฟ้อนงามๆนี่ค่ะสีม่วงเชียงรายค่ะสีม่วงเชียงรายเจ้า
ไม่ได้รับนิมนต์สักคำวันนี้ก็เหลือแค่17 18หัววัด
งามทุกคน
ถ้าพร้อมหนาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะท่านพระคุณเจ้าจะ
อันนี้ไม่หลวงเนอะ
ทำบุญเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะได้ถวาย
ไข่หมูจักก็พอไว้ไปที่ไหนก็ขอกินน้ำกินท่าได้เนอะ
จะได้ถวาย
เลี้ยงเบียร์ตัวหวะ
ไทยทานจตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะถวายในวันนี้เนี่ยเขาก็จะได้ถวายก่อนนี้เลยพร้อมเดียวกันหมดนะ
เจ้า
พร้อมเดียวกันหมดเพราะว่าวัดที่เขาได้รับนิมนต์มาในตำบลศรีคำมีทุกวัด12
ปอนอเสื้อเธอสวยนะวันเนี้ย
วัดเนาะในตำบลศรีคำในตำบลป่าซางทุกวัด
ขายตัดคือวะ
เพราะว่าเป็นตำบลพี่ตำบลน้องวันนี้หลวงพ่อพระครูปฐมวรการนะ
มันว่าเสื้อบรีดแล้วจะขายหน้าอุ๋ยวะจะซะหน้าอุ๋ยวะเสื้อบรีดอยู่
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่จันจะได้
มันว่าน้องบรีดเสื้อฮือจะซะหน้าน้องจะใส่ยับยับมาซะหน้าเฮาอย่า
มาเป็นประธาน อันนี้ผมพร้อมกันนั้นเขาก็จะได้ต่อพระป่าลอยฟ้าไปเลยเนาะให้เป็นเจ้าภาพสถานหมดเนอจะไปลืมมาจักนะมาจักพระป่าจักพระป่าลอยฟ้าเอาขึ้นไปประเคนพระธาตุพุทธเสลียงมีสีปายัง
เจ้า บรรยากาศ เป็นวัด เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะที่มีความสงบร่มเย็นค่ะ เราก็จะมีงาน
โอ้พ่อ
บุญงานอะไรก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน
อ๋อ ไม่นะ พ่อ
อยู่นู้นมันแดดเหรอน่ะอยู่ที่แดด
10 โมงน่าจะเลิกเนาะ
ค่ะ
ครับมีการแสดงก็เนาะ เป็นการ แสดงความปีติยินดีในวันนี้เนี่ยแม่บ้านก็จะได้มาป้อนเนาะป้อนอย่างก็เบิ่งเมืองแล้วแม่จันนี่ก็สาว แม่จันนะ สาวงามแม่จันเนาะ สองชุดการแสดงมาแสดง เดี๋ยวท่านได้เวลาเลย นักแสดงช่างป้อนเนี่ยเตรียมตัวไว้เดี๋ยวได้เวลาละเดี๋ยวเวลาสัก ป้อนเล็กก่อนของใหม่เหรอ
แล้วเธอจะเปลี่ยนชุดทันกว่านี่
โอ้ โหเงี้ยผู้สูงอายุนะป้อนเล็กจะแสดงก่อนเนาะเอาก่อนเพราะว่า โรงเรียนผู้สูงอายุมาแจ้งข่าวก่อนครับเตรียมตัวไว้เลยนะเตรียมตัวไว้เลยเดี๋ยว10 โมงปากสายแล้วเราเจ๊ครับ
โอ้ย
10 โมงฝ่ายนี้เราก็จะแสดงหลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงของแม่บ้านเนาะ
หล่อจังเลยอ่ะเสื้อสวยจังเลย
จากนั้นเขา
ใช่วะสวยจังเลยเธอใส่เฟิงขนาดเลยอ่ะ
ไหว้พระจุดธูปเทียน
นั่นน่ะสิ
นะ
อู้นง
ถวายจตุปัจจัย หลังจากที่ทำพิธีเรียบร้อยหมดนะตามอย่างน้ำเรียบร้อยเขาก็จะได้ทำพิธีส่งญาติพระธาตุที่ท่านสุยันตีศรีป่ายาง
ระวังอย่าให้ลิฟต์หลุดนะคะ
ว่าไปตัวเนาะ
ยังไม่ได้ฟ้อนค่ะ
ว่าไปตัวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องบริจาคซื้อพระธาตุซื้อ บูชา พระป่าลอยฟ้าเป็นมั่นไง เป็นมั่นไงสัจจะอธิษฐาน
ตอนนี้ก็เริ่มเปิดโรงทานกันแล้วนะเจ้า ใครที่มาไม่ทันปีนี้ก็เดี๋ยวปีหน้าเราก็มีอีกนะคะ
สัจจะอธิษฐาน ด้วยบุญด้วย
อันนี้ตำส้มกะ
การที่ข้าพเจ้าได้ทำนะ
อ๋อเดี๋ยวปุ๋ยจองคกหนึ่งเนอะ
บุญละมีราศี ยามียาปลายแผ่พื้นที่แก่เทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลาย
ระวังลิปสติกหลุดนะคะ ระวังลิปสติกหลุดนะเจ้า เติมปากได้เลยนั่นน่ะปากซีด
ลาภยศยาน้ำปรมัยไอสวน
ปากซีดแล้วช่างฟ้อน
สัพพะสัตว์ทั้งหลาย มาถวายไปที่ยังมูลราชการบุคลาทั้งหลายก็ใส่ไว้ในช่วงวันลาภพระขามาเพื่อตาคำต้องหำสังเกตทุกหน้าได้ทราบได้ไหลทุกไว้ก็อย่าได้ไหมอ่านต่อหน้าตาตามมรณะสัจจะชีวะ
เจ้า
คือเป็นดังโหดแรงเงาไปกับตนกับตัวของผู้ข้าทั้งหลายสาธุ
ก็จะคลึกคลื้นกันหน่อย ก็จะคลึกคลื้นกัน
บุญกุศลของแม่พี่น้องเนาะ นะ โอ้ยแม่ป้าปากันเขามาตั้งนี่นี่เป็นของจริงบ่ใจของเก้เล่กันมาทาง
คำห้องฉันเอาดอกไม้เธอแล้วเธอจะเหน็บดอกไหม
สะสมบุญไว้ผลบุญกุศลจะได้บันดลโดนให้พ้น
ดอกไม้ใส่ผมแต่มันมีตีเหน็บอ่ะ
ยากไร้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเราทั้งหลายเนี่ยก็ขอให้อยู่ดีมีสุขเหมือนกันผู้คู่ผู้คนเด้อนะ กับหอมน้อยหอมนักผมมีปัญหาตามแต่สภาของท่านเจ้าสะสมบุญไปกับเด้อ
สวัสดีกล้องกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำ
บ่ต้องไปรอขอฮื้อลูกหลานพี่
ทำบุญที่ไหนนี่
วัดป่ายางเจ้า
น้องวงบ้านเขาตานไปฮื้อสะสมบุญเองดี
วัดป่ายาง
พุทธยันตีสีปยางเจ้า
กว่าเป็นตื้อขจายลงมืออย่าจ้าผลบุญจะเป็น
ใช่แล้ว
เหินกายขึ้นฟ้าไปสู่โลกหน้าเมืองบนสะสมบุญไหว้ผลบุญกุศลจะบันดาลดลให้พ้น
พี่เจ้า ตักบาตรดอกไม้แก้วสามประการ
นี่อย่างบะแตงชุดสีม่วงกับเปิ้นน่ะ
โศกเศร้าส่งผลไปถึงลูกหลานกันเต้าภูมิใจตัวเฮาแน่ชัดคนมีน้ำใจไปหันก่อฮักไข่ตักไข่โอเน
เอา ฮือช่างฟ้อนไปใส่ก่อน
ลองใส่พอก่อน
นาย เนาะ
ฮือช่างฟ้อนพอดีว่าหมดตันไปซื้อมาฮือก็เลยเอาชุดเอาฮือเขาใส่ก่อน
ไม่ว่าจะคือทำมาค้าขาย ก็จะสบายซื้อง่ายขายได้นั่งรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ก็จะปลอดภัยทุกทิศไม่ห้างบาสาวก็จะได้มีดมาชิดที่คางหวังกองมีไก่เต็มเล่ามีข้าวเต็มหลองมีเงินมีทองมั่งมูลเอื้อลา
อันนี้ค่ะโต๊ะบริจาคสวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องด้วยบุญด้วยกุศลด้วยคุณงามความดีวันนี้เป็นวันมาฆบูชาตั้งอกตั้งใจจากบ้านจากจองมาแล้วอยากจะสร้างคุณงามความดีจะสร้าง
ท่านประธานในงาน อันนี้เป็นงานพิธี สรงน้ำพระธาตุเนาะ
พุทธชยันตีศรีป่ายาง
บารมีไว้ให้กับหลวงบุญญาธิการไว้
พุทธยันตีศรีป่ายาง
นะ อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องเจ้าข้าทั้งหลายเฮาเน้อได้อยู่ดีมีสุข
ปีแรก ปีต่อไปก็จะ อลังการขึ้น
คือแคล้วคลาดจากภยันอันตราย
ปีนี้เป็นปีแรกเจ้าเป็นปีแรกที่เฮาเพิ่งสร้างพระธาตุเสร็จ ก็จะเฉลิมฉลอง
ครับวันนี้นะครับนะ
แล้วก็จะเป็นประเพณีต่อไปเจ้าทุกๆปีเจ้า
ทางวัดก็เรียนเชิญคุณสลักจิตติยะไพรัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะ
ได้เกียรติเป็นประธาน
มาเป็นประธานให้เกียรติมาเป็นประธานวันนี้ฝ่ายคารวะเขาเนาะ
ค่ะถ่ายคลิปนะเจ้าเจ้า
ทางท่านพระคุณเจ้าก็มีหลวงพ่อพระครูอุปถัมภ์วรการเจ้าคณะอำเภอแม่จัน
วันนี้มาทำบุญอันนี้ท่านประธานนายก อบต.เจ้านี่คุณแม่สลักจิตนะเจ้า
มาเป็นประธานนะ นี่ครับนะเป็นสิ่งที่เขาได้ทำบุญร่วมกันเนาะ
เป็นประธานสภาวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงรายนะเจ้า
หลังจากนั้นเขาก็จะไหว้พระรับศีลนะ
เปิ้นมาเป็นประธานพิธีในงานเนาะ
พระสงฆ์พระพุทธคุณเจ้าท่านพระคุณเจ้าก็จะเจริญพระพุทธมนต์ถวายจตุปัจจัยแก่ท่านพระคุณเจ้าพร้อมกันนั้นก็จะถวาย
ขอบคุณเจ้าเจ้า นี่เจ้า
ปัจจัยไทยทานของหมู่เขาชาวบ้านหมู่คู่ผู้คนนะ
ก็จะมีงานพิธี คนเฒ่าคนแก่ก็มาร่วมงานกันเจ้า นี่เจ้า
อันนี้ ครับดี
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เพราะว่ามันมีสำคัญ ครับตอนนี้กรรมการมาแจ้งแล้วนะท่านที่เป็นเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพไปเนี่ยมีรายชื่อที่เป็นเจ้าภาพเจ้า
อันนี้จะเป็นปรำพิธีนะเจ้าเดี๋ยวจะมีการ ทำพิธีกัน
พระป่าลอยฟ้าตอนนี้เขาละ
ตอนนี้ก็พักผ่อนไปตามอัธยาศัยก่อนเจ้า
เห็นรอบนึงนะเห็นรอบเนาะ
นี่เจ้า
นี่อันนี้ลงทาง เอาละเนอะเชิญครับเชิญเจ้าภาพที่เปิดได้เป็นเจ้าภาพไปแจ้งท่านนายกธนพรนะท่านเกียรติรายชื่ออยู่ที่นี่หมดพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันจ้าเขาจะได้ประเคนพระธาตุพระป่าลอยฟ้า ยกที่หนึ่งเนาะหมดแล้วก็มีก็เดี๋ยวรอบที่สองที่สามแล้วแต่เจตนาสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะ
เรามีผ้าป่าลอยฟ้าตัวนะเจ้าสมมติว่าปีนี้ใครที่มาบ่ตันนะเจ้าประเพณีนี้เขาจะมีทุกปีเจ้า
เรียกเลยพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ ครับวันนี้หลวงพ่อพระครูสุภกิจประยุทธ์รอง เจ้าคณะจังหวัดอำเภอแม่จันนั่นเลยนะท่านจะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
นี่เจ้ากลุ่มผู้สูงอายุเพิ่นจะ ฟ้อน เดี๋ยวเราจะรอดูกันเนาะ เอางามๆเนอะ เอางามๆเนอะ
ครับตอนนี้ตั้งก้อนของโรงเรียนผู้สูงอายุ
ป้ายมายืนนี่ดีกว่าเจ้าเนี่ย หันหน้ามาตังเพ หันหน้ามาตังเพ
โรงเรียนผู้สูงอายุ
เนี่ยยืนนี่ข้างๆเนี่ย
ของ
โอเค
ตำบลศรีคำละพร้อมปีจัดแสดงแล้วโอ้ยกำลังแต่งตัวอันนี้อันงามเนาะ
เนี่ย
โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลศรีคำนะ ท่านนายกธนพรวังเมืองนะเริ่มคิดเริ่มสร้างโรงเรียนอันนี้ขึ้นมาโอ้ไปพอที่อำเภอพานเนาะอำเภอแม่ใจอำเภอพานพุ่นนะ
หันหน้าเข้าพระธาตุก็ได้เจ้า หันหน้าเอาที่เขาสะดวกว่า ใช่แล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปพอตัวยางเปิ้น เราเอามาจนเอามาตั้งได้สำเร็จครับเป็นศักดิ์ศรี
ตัวต้องหันหน้าออกมาตั้งนอกให้เขาหันไป
เป็นศักดิ์ศรีของคนตำบลศรีคำ ของผู้อายุของผู้มีอายุนะ สอนสัปปะเนอะบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะไปเป็นนักเรียนโรงเรียน ผู้สูงอายุตำบลศรีคำเปิดรับมาอ่านครับนะวันหน้าวันตาจะมีรถรับส่งอยู่ด้วยซ้ำวันหน้าปุ่นนะ
เอ๊ะตะกี้
ตอนนี้ยังบ่มีเตื้อ และตอนนี้ช่วยตัวเองไปก่อนเนอะพ่อแม่พี่น้องแมวนะ ครับนะจะทำการแสดงละ
เจ้า
แล้วพระป่ามาพร้อมมากันเขาว่ารอสักคำ ครับตามรายชื่อเนาะตามรายชื่อเป็นเจ้าภาพอันดับพระป่าลอยฟ้าเนอะนะโออนุโมทนาสาธุได้บุญโดยกุศลโดยคุณงามความดีได้สร้างบารมีไว้กับตนกับตัวไว้กับครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรเคราะห์13น้ำ15พ่อแม่พี่น้องเขาอยู่ดีมีสุขเนอะนะ ก็เป็นการแสดงการฟ้อน เล็บ ของโรงเรียนผู้สูงอายุ วันนี้มีจิตใจเป็นการกุศล เป็นการกุศล ครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวไก่ตำส้มนะ เพิ่นเอารายชื่อ มาตรงนี้ ครับก็มีคุณหาไทยการเกียรตินี่ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีนะ สองคุณ สุภัสราวงทองสุข สามคุณปฏิตาแสนธรรม สี่คุณณัฐมนต์วงสุภา ห้าคุณกีฬามณีจันทร์สุข หกคุณรุ่งธิดากันเทีย เจ็ดคุณจินตนาอินวงศ์ แปดคุณกชวันปิงมะวงศ์ แปดเก้าคุณอรวรรณจันทรส10คุณนาตยาร่องบุญลือ11คุณนุจราปิงมะวงศ์คุณ12สิริพรอุ่นเมือง13คุณนพรัตน์ทัศยะ14ทิติรัตน์รักษา ครับ15คุณ